มาลงถ้ำสักหน่อย อย่างน้อยก็เจอเพชรกองหนึ่งแหละ นั่นอ๋อมีท็อตอยู่แค่นี้ โอเค ขุดเพชรกองนี้เสร็จไปดีกว่า ไม่มีอะไรแล้วเหรอ คือได้เพชรมาสองเม็ด fortune สองไม่ช่วยอะไรเลย เอ้ย fortune หนึ่ง ไป กลับบ้านดีกว่า ไป craft ชุดเกราะเพชร แบบ full diamond โอเคฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนี่ผมทีมในช่องทีม เจ เค สองห้าห้าอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมา เล่น Minecraft กันอีกแล้ว ซึ่งเป้าหมายในวันนี้ของผมก็ยังไม่รู้นะ แต่ตอนนี้คือผมต้อง เอ่อกลับบ้านก่อน ทางไหนวะ อ่ะขึ้นไปข้างบนนั้น อ่าถึงบ้านแล้ว งั้นเรากลับบ้านกันเลยดีกว่า อ่าวันนี้ผมจะทำ full diamond นะ ซึ่งผมก็มี diamond มาเยอะแล้วนะฮะ ซึ่งผมมี หมวกกับเกาะตัวแล้วนะฮะ แล้วก็มี pickaxe กับ ดาบ งั้นตอนนี้เราขาดกางเกง รองเท้าแล้วก็น่าจะเป็นขวานเด็ก ควรจะ craft ขวาน ตอนนี้ผมมีเวลสิบสี่ฮะ เออ แล้วผมปลูกโกเบอรี่ไว้ด้วย ไม่รู้มันโตหรือยัง โห ยาวขนาดนี้ ต้องรอ เดี๋ยวต้องรอมัน มีเบอร์รี่ก่อน เออเดี๋ยวนะ ตอนผมลงถ้ำผมได้โกเบอรี่มาเยอะเลย มาปลูกเพิ่มซะหน่อย ครบแล้ว อันนี้ก็ เก็บไว้ก่อน ปรับโหมดอะไรอยู่เนี่ย easy โอเค diamond ผม เอ้ย ลืมไปอยู่ที่ปราสาทนี่หว่า ลืมกลับมาทำไมวะเนี่ย ท่านผู้ชมฮะผมจำได้ผมปรับ random tick speed เอาไว้นะ ผมไม่ได้ไว้ที่หนึ่งนะ ผมไว้ที่สิบ มันก็อาจจะ lag ๆนิดนึง เพราะว่าคือมันช้ามากกว่าข้าวมันจะโตผมเลย เอาไว้ที่สิบกำลังดี โอ้โหแหละ โอเค เอา diamond มา มี diamond ทั้งหมดตอนนี้ผมมียี่สิบเก้าเม็ด โอ้โห เยอะอยู่นะ fortune หนึ่งทำได้ขนาดนี้ก็บุญแล้ว มาก่อนอื่นลองกางเกง สวย รองเท้า yes ได้แล้ว ตอนนี้ก็มี เพชรอยู่เหลืออยู่สิบแปดเม็ด ทรายลอง ไป เดี๋ยวนะ อืมรองเท้าผมอ๋อ นี่ฮะ full diamond เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ full แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังมี นี่ขวาน full diamond แล้วฮะอือหือ โคตรดีอ่ะ ตอนนี้ก็คือดีแบบดีเกินบรรยายแล้วตอนเนี้ย มีขวานเพชรแล้วด้วย เฉาะไม้ไว้ก็เฉาะหน้าซอมบี้ได้เลย โอเค ในที่สุดเราก็ full diamond สักทีฮะ อืม เดี๋ยวนะ diamond ผมเหลืออยู่สิบทั้งหมดสิบห้าเม็ด เอาไปเก็บก่อนดีกว่า diamond มันเยอะเดี๋ยวถ้าเกิดตายขึ้นมาก็ ผีห้าทันที อืมทำไมโกเบอรี่มันไอ้นี่ไวจัง ทำไมผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ โอ้ยโอ้ย เกิดอะไรขึ้น วัด อะไรเนี่ย ระเบิดหมดเลย เดี๋ยว เดี๋ยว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  มันไม่ใช่ใช่ไหม ไม่เหลือซาก เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ปราสาทไม่ เละหมด อะไรเนี่ย มันมันวันอะไรเนี่ย นี่หีบ หีบ หีบที่มันร่วงมาเหรอ ไม่น่าจะใช่นะ อะไรอะ สมุดโน้ตเหรอ ไหนดูสิ แกจะต้องชดใช้ สิ่งที่แกทำลงไปกับฉัน ฉันน่ะยิง missile ไป ที่หมู่บ้านของแก แกจะต้องถึงจุดจบ และแก ต้องชดใช้สิ่งที่แกทำไปกับฉัน จากด็อกเตอร์ เกโรวัต เดี๋ยวนะ ชื่อคุ้นๆแฮะ ไม่ใช่ดราก้อนบอลแน่นอน มันเหมือนชื่อมันเหมือนตัวละครที่ผมเคยสร้างมาไอ้นักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง ผมตั้งชื่อให้เขาว่าด็อกเตอร์เกโร แล้ว ไม่ใช่คนเดียวกันใช่ไหม แต่มันเกิดอะไรขึ้นแล้ว สมุดโน้ตนี่คือยังไง น่าจะต้องเก็บไว้ก่อน ของผมมีบาง มีสิ่งที่หายไปไหม เอิมมีบางอย่างหายไป เออ แต่บางอย่างผมก็ยังอยู่นะ บางอย่างผมก็เก็บไปด้วย มันระเบิดหมดเลยอะ ต้องไปเช็คดูแล โอ้ อะไรเนี่ย ระเบิดหมด บางจุดก็ยังคงสภาพเหมือนเดิมได้อยู่ โอ้โห โอ้โห เพราะไอเทม โอ้โห แต่โคตรโคตร ตายหมดวัวเฮ้ยแต่ลูกวัวตัวนี้รอด อันนี้อะไรเนี่ยบ้านบ้านฉันวัดเดอร์ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เบิดยังตรงนี้แสดงว่าหมายความว่า โอ้โห คลังอาวุธก็ไม่เหลือ ประตู Nether ยังอยู่โอเค เราอาจจะไป Nether ต่อได้ แต่โอ้โห ระเบิดหมด อะไรวะเนี่ย โอ้ยแหลกแหลก นี่ก็เละ นู่นก็เละโอ้โหหน้าพึ่ง ไม่เหลือ โอ้โหตรงนี้ก็โดนระเบิด บ้านนู้นล่ะ พัง อันแสดงว่าฟาร์มต้นไม้โอเคไม่น่ารอดใช่ โอ้แล้วนี่มันอะไรเนี่ย ลัตเตอร์เกียโร่ มันใช่ไอ้มันไม่น่าใช่นะมันก็เป็นแค่ skin ที่ผมสร้างขึ้นมานะ มันแปลกๆไง อืมโอเคนะประมาณคลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะ เฮ้ยทำไมผมกด ออกไม่ได้ What ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ผมไม่สามารถออกจากแมปนี้ได้ มันเกิดอะไรขึ้น หมายความว่ายังไง เฮ้ยนั่นอะไรล่ะ แกต้องจะเจอกับสิ่งที่แกทำลงไป แก สร้างฉันขึ้นมาแต่ใช้ฉันฉันแค่ไม่กี่ครั้ง แกปล่อยให้ฉันเน่าตายอยู่ในเกม Minecraft ถึงเวลาที่แกจะต้องชดใช้ กับสิ่งที่แกทำไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะมันชุดเกราะฉันนะเอามาเอามาเอามาอย่าปล้นอย่าปล้น แกจะทำเป็นเล่นฉันเอาจริงฉันถล่มหมู่บ้านนาย แก ต้องชดใช้ แกจะต้องเน่าตายเหมือนกับฉันแกจะต้องติดอยู่ในเกมนี้ไปตลอดกาล เหมือนกับฉัน นี่คือสิ่งมีชีวิตที่อันตรายที่สุดใน Minecraft แกไม่เคยเจอมัน แต่ถึงเวลาที่แกจะได้เจอมันแล้ว วาเดน จงออกมา สู่โลกซะ วันตายของแกมาถึงแล้ว เฮ้ย วาเดนเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย